สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ จากคลิปที่แล้วหลังจากที่เราได้ทำการขยายพันธุ์โคโลคาเซีย โดยการแยกไหลแยกหน่อออกมา แล้วปลูกลงไปนะคะ ด้วยสูตรดินและสูตรปุ๋ยนะคะ ในคลิปที่แล้ว ในวันนั้นปูนแดงเราหมดนะคะ ก็ไม่ได้ทาปูนแดง วันนี้มาเพิ่มเทคนิคนะคะ เล็กๆน้อยๆให้มือใหม่ไปทำตามนะคะสำหรับการขยายพันธุ์โคโลคาเซีย อัปเดตเพียงแค่ สี่ วันนะคะ ยอดใหม่พุ่งขึ้นใบสมบูรณ์ก้านแข็งแรงอย่างรวดเร็วนะคะ ก็อีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่จะบอกมือใหม่ในวันนี้หัดปลูกโคโลคาเซีย บอนดำต้นไม้ใบสีดำนะคะ อ่า อ่าจริงๆโคโลคาเซียก็ชอบอยู่กลางแจ้งกลางแดดใบจะสีดำเลยนะคะ อยู่กลางแจ้งกลางแดดแบบนั้นแบบนั้น มือใหม่นะคะก็ให้ไปหาถุงแบบนี้มานะคะ เป็นถุงพลาสติกจะเป็นแบบใสๆแบบนี้หรือถุงที่เหลือใช้ตัวนั้นได้เหมือนกันเป็นหูหิ้วก็ได้ให้มีขนาดที่ใหญ่กว่ากระถางตัวนี้นะคะ ให้สวมลงไปได้ จะเป็นถุงหูหิ้วแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ขอให้สวมลงไปในกระถางต้นไม้ได้นะคะ ให้สวมลงไปลักษณะแบบนี้ ถ้าเราใส่ต้นไม้ไม่ต้องปิดมิดใบนะคะ ก็สวมลงไปแล้วก็ปิดแค่บนปากกระถาง ควบคุมแค่ความชื้นนะคะ ยอดเขาจะพุ่งเร็วขึ้นก็ให้ใส่ลักษณะนี้ ก็ให้ใส่ ใส่กระถางได้นะคะ ขนาดก็ให้ใส่กระถางได้ กระถางกระถางต้นไม้ได้นะคะ เมื่อวันนั้นเราได้ขยายพันธุ์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็ได้ประมาณ สี่ วัน เพื่อนๆสังเกตดูใบนะคะ อายอดพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นใบใหม่ที่เกิดขึ้นและใบมีความสมบูรณ์มากจากสูตรปุ๋ยสูตรดินต่างๆ ไปย้อนดูนะคะ ตัวนั้น ใบสมบูรณ์นะคะ วันนั้นเราตัด หน่อเขาขึ้นมาแล้วปูนแดงหมด ไม่ได้ทาปูนแดงก็เลยเอามาอบไว้แบบนี้นะคะ เอามาอบไว้ก็ โคโลคาเซีย สมบูรณ์ดีเติบโตอย่างรวดเร็วไม่มีปัญหานะคะ ก้านชูชันแถมมีใบใหม่ สี่ วันเองนะคะ สี่ วันก็ใบใหม่เกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่มือใหม่ไปทำตามได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวแกะให้ดูวันนี้คงต้องแกะออกแล้วค่ะ เพราะว่า ก้านเขาชูชันแล้วใบเขาสมบูรณ์แล้วนะคะ ตัวนี้ อ่า ถุงขาดเลย ก็ให้สวมลงไปได้พอดีนะคะ แบบนี้ อ่า อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ การใส่ถุงอบไว้นะคะ ก็ตัวนี้เพื่อ ควบคุมความชื้นในกระถางนะคะ หลังจากวันนั้นที่เราลดน้ำไปนะคะ ถ้าเราใส่ถุงแบบนี้ไม่ต้องไปลดน้ำซ้ำอีกนะคะ ดูความชื้นเนี่ยดินก็มีความชื้นดีนะคะ วันนั้นเรารดน้ำไปชุ่มแล้ว แล้วก็มาใส่ถุงอบไว้แบบนี้นะคะ สี่วันตัวนี้ ยอดพุ่งขึ้นมาก็เอาออกได้นะคะ เอาออกได้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีไม่ต้องคลุมไปถึงส่วนยอดนะคะ คลุมแค่บริเวณกระถาง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ตัวนี้เป็นกวักกอบทรัพย์ห่อเงินห่อทอง นะคะ อันนี้ก็ขยายพันธุ์เอาไว้ ก็ไม่ได้คลุมส่วนยอด อ่าก็จะใส่ถุงเอาไว้ ถุงเหลือใช้ล้างๆเอาไว้แล้วเอาเอานำมาใช้นะคะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ตัวนี้รากมาแล้วนะคะ รากของเขา อ่าตัวนี้ตัดตัดยอดนะคะ ตัดแล้วขยายพันธุ์เอาไว้ก็ใช้ได้เหมือนกันเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่ ขยายพันธุ์โดยไม่ต้องคลุมมิดปากถุงก็ทำได้เหมือนกัน นะคะ อันนี้ก็ใส่แค่บริเวณปากเอาไว้ ก็สะดวกดีนะคะเพื่อนๆวิธีนี้ก็สะดวกดี อันนี้ก็เดี๋ยวค่อย เปลี่ยนกระถางนะคะ ก็จะใส่ไว้เหมือนเดิมอีกนะคะนี้ ก็ถ้าวัสดุ แห้งเพื่อนๆดูก็ได้นะคะ ถ้าวัสดุด้านบนแห้งก็เติมน้ำได้ตัวนี้ ก็ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะคะ อันนี้ก็ถ้าหากวัสดุตรงนี้ แห้งดูว่ามันแห้งเราก็เติมน้ำได้นะคะะปิดเอาไว้แค่แบบนี้รากเขาจะมาเร็วนะคะ เพราะว่าเราควบคุมความชื้น ควบคุมอุณหภูมิได้เชื้อโรคก็ไม่เข้าไปรบกวนนะคะ แบบนี้ สามารถทำได้ทุกแบบนะคะไม้โคโลคาเซียนะคะถุงเงินถุงทองห่อเงินห่อทองทำได้นะคะเพื่อนๆอ่าแบบนี้ ถ้าเป็นถุงแบบนี้นะคะพี่นิดจะลองใส่ให้ดูนะคะ หาถุงที่มีขนาดอพอดีกับกระถางนะคะ ค่อยๆใส่ขึ้นมาแบบนี้ รดน้ำให้ชุ่มๆแล้วก็ค่อยๆใส่ดึงขึ้นมานะคะค่อยๆดึงขึ้นมา อ่าก็ปิดเอาไว้แบบนี้มีรูระบายนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะตัวนี้ ความอบของเขาก็สามารถใช้ได้เลย เนี่ยแบบนี้แค่นี้เอง อ่ะ ทำแบบนี้นะคะมือใหม่นะคะไปลองทำดู วิธีนี้ยอดพุ่งเร็วมากๆนะคะตัวนี้แล้วเชื้อเชื้อโรคเขาไม่เข้าไปรบกวนด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆการขยายพันธุ์โคโลคาเซียนะคะหลังจากที่ตัดหน่อมาวันนี้นะคะก็เป็น เทคนิคหนึ่งที่มาแนะนำมือใหม่นะคะอบใส่ถุงเลยจะอบ โดย มัดปากถุง ทำได้นะคะหรือจะใช้วิธีนี้ไม่ต้องมัดปากถุงอบแค่ ส่วนกระถางก็สามารถทำได้นะคะจะเป็นถุงใสๆแบบนี้หรือจะเป็นถุงสีๆแบบนี้เหลือใช้นำมาใช้ได้เลยนะคะสามารถใช้กับไม้อื่นๆได้จะเป็นห่อเงินห่อทอง ทำได้นะคะตัวนี้ก็ทำได้จะห่อมิดใบหรือจะห่อแค่นี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะตัวนี้ก็อันนี้ประมาณ สามสิบห้าวันนะคะที่เขา ก้านชูมีใบขึ้นมานะคะเป็นการตัด ตัดส่วน ยอดนะคะ ตอนแรกเขาเป็นเล็กๆประมาณสักหนึ่งนิ้วตอนตอนนี้ยอดพุ่งอย่างรวดเร็วนะคะ ะก็ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่นะคะเป็นวิธีที่ไม่ยุ่งยากสูตรปุ๋ยไปย้อนดู คลิปก่อนหน้านี้ได้สำหรับโคโลคาเซียนะคะวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ